ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตที่ไอศครีมช็อกโกแลตกันสุดยอดมันดูน่ากินยิ่งกว่าเดิมอีก เพื่อนๆได้อะไรกันบ้างอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้อทิฟฟานี่ไอศครีมจิ๋วของเธอเหมือนให้มดกินเลยดูของฉันสิโอ้อะไรอะ แซคดูทางนี้ก่อนสิ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยและนี่คือชั้นอาหารใหญ่กลางและเล็กไปกันเลย ฉันมีความสุขจังแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลองอะไรอะทำไมช้อนถึงเล็กขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะกินหมดเนี่ย ถามจริง แทบจะมองไม่เห็นเลยดูช้อนของทิฟฟานี่ก่อนสิ เพื่อนๆทำไมฉันถึงได้ช้อนที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วจะตักไอศครีมเล็กๆได้ยังไงหยุดหัวเราะนะช่างเถอะหัวเราะไปเถอะฉันจะลองไอศครีมเดี๋ยวนี้ อืมมันอร่อยมากเลย สุดยอดเดี๋ยวกันนะเออ ฉันเอาถังเข้าไปในปากด้วย โอ้ย นี่เธอตั้งใจทำอยากจะสู้ใช่ไหม ฮะเข้ามาสิ ใช่แล้วกินไอศครีมของนายซะ ก็ได้ก็ได้ทิฟฟานี่ ดูนี่สิน่ากินจังเลย อืม มันอร่อยมากๆเร่งความเร็วดีกว่า อืมช็อกโกแลตรสโปรดของฉัน อร่อยจนหยุดกินไม่ได้ทำไมในนี้ถึงหนาวขนาดนี้ เออ แซกนายเป็นอะไรไปอะ ติดช้อนงั้นเหรอโอ้เขาแข็งไปแล้วก็แจ่มเลยไอศครีมที่เหลือเป็นของฉันมาชิมกันเถอะฉันคิดว่าแซกคงไม่ว่า อร่อยจัง กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ และแซกก็พูดถูกทำไมในนี้หนาวจังอะ ไม่ เออ โอ้ทิฟฟานี่ก็เป็นไปด้วยเหรอ ทำไมถึงหยุดกินไอศครีมไม่ได้กันนะซูเปอร์ฮีโร่เคทจะช่วยทุกคน ใช้ไดร์เป่าผมทำให้พวกเธออุ่น เป็นไง โอ้ขอบคุณนะเคทพอแล้วพอแล้ว โอ้ฉันเพิ่งได้ไอเดียดีๆฉันจะละลายไอศครีมของฉันฉันไม่อยากแข็งค้างเหมือนพวกเธอและทำเป็นช็อกโกแลตมิลค์เชคฉันชอบมันมากๆสุดยอด เจ๋งเลย มีอะไรแซก ช้อนจิ๋วเหรอ ถามจริง เธอต้องใช้มันนะ ไม่ฉันไม่ต้องการฉันอยากใช้หลอดมากกว่า มันจะช่วยให้ฉันดื่มได้เร็วขึ้น อืมอร่อยจังเลย วิเศษเหลือเชื่อฉันไม่ต้องใช้หลอดแล้วอยากเทเข้าปากตรงๆเหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ อืมอร่อยอะ เคท ไม่เยอะตรงไหนอะ ไม่แค่นิดเดียวเอง อืม เออน้ำมันน่าขยะแขยง แต่ว่ามันอร่อยมากนะ อะไร อ๋อทำไมเล็กจังอะแต่ฉันก็ชอบนะ อะไรอะ ครั้งนี้ฉันได้อาหารขนาดกลางมันคือบะหมี่ โอ้โห ใช่แล้วสาวๆดูให้เต็มตา ฉันมีบะหมี่ถ้วยเบอร์เริ่ม สุดยอดไปเลย โอ้นั่นมันเจ๋งมาก งั้นตาเธอนะทิฟฟานี่ เธอได้เล็กอีกแล้ว เริ่มก่อนสิ ไม่มีปัญหาหรอก ฉันจะกินมันด้วยตะเกียบจิ๋วๆที่ทำมาจากไม้จิ้มฟัน อืม มันก็ยังอร่อยเหมือนเดิม โอ้เดี๋ยวก่อนนะ นี่มาอะไรกันเนี่ยแซค เร็วเข้าหาถ้วยบะหมี่ของเธอให้เจอมาเล่นเกมกัน ต้องเดาว่าอันไหนเป็นของเธอ ดูนะ ลุยเลย งั้นอันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเลยอะโห อะไรนะ นายกินบะหมี่เล็กๆของฉันงั้นเหรอ โทษทีนะ ก็เธอแพ้นี่ โห นายทำตัวแย่มากโมโหแล้ว เคทตาเธอแล้ว ได้สิ ฉันเพิ่งเริ่มกินบะหมี่เอง อืม อร่อยกว่าที่คิดไว้อีกซะนะเนี่ย อร่อยจัง ใช่ใช่ เคทคงไม่รีบร้อน และนี่คือเหตุผลที่ฉันจะแกล้งเธอ หยิบบะหมี่มาเส้นหนึ่งเธอคงไม่สังเกตเห็น จากนั้นเอามาผูกที่รองเท้าของเธอ สุดยอด เธอกินเกือบจะหมดแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อต้องสนุกแน่เลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้า เฮ้อเป็นการแกล้งที่ดีที่สุดของฉันเลย ทิฟฟานี่หยุดนะ บะหมี่ของฉัน ตอนนี้เป็นตาฉันแล้ว อืม อร่อย แต่เบื่อกินด้วยส้อมแล้ว ต้องคิดอะไรสักอย่างนะ ทำไงดีนะ โอ้ ใช่แล้ว ฉันมีเครื่องผสมขนาดใหญ่ ลุยเลย โอ้ใช่ นี่มันสนุกมาก เส้นบะหมี่กระจายต้องอย่างนี้สิ มันสุดๆ แซค ทำไมทำแบบนั้นน่ะ โอ้เย่ ดูนี่สิ เจ๋งเลย ทีนี้ก็ได้เวลากินแล้ว นายทำมันลงไปแซค เราเต็มไปด้วยบะหมี่ของนายอะ ไม่เอาน่ามันอร่อยออก ไม่เห็นต้องโกรธเลย ดีจัง เป็นอะไรไป ออกจะสนุกนะ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม มันคือมันฝรั่งทอดสุดเผ็ด น่ากลัว เคท เธอล่ะ ไม่นะ ฉันมีมันฝรั่งขนาดกลางแต่ว่ามันเผ็ดมาก ฉันไม่ชอบอะไรเผ็ดๆแซคนี่มันแย่มากเลย ฉันรู้สึกไม่ดี แต่ดูทิฟฟานี่ก่อนสิ เพื่อนๆ แต่ทำไมฉันถึงซวยแบบนี้ มันฝรั่งทอดสุดเผ็ดและก็ใหญ่มากด้วย อาหารมันจะทำให้ฉันไหม้แน่ๆ โอ้ไม่นะ เอาล่ะสาวๆหยุดหยุดหยุดก่อน งั้นฉันจะเริ่มก่อนนะ ฉันมีชิ้นเล็กๆ ดูสิ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เอาล่ะ แค่ชิ้นเล็กๆแซก อืม ก็ไม่เลว เห็นปะไม่เผ็ดเลยสักนิด ฉันจะกินให้หมด และ โอ้ ไม่นะ ปากฉันกำลังลุกเป็นไฟเฮ้อ ฮะ ขอบคุณนะที่จุดเทียนให้ วันนี้เป็นวันเกิดฉันพอดี ขอพรดีกว่า ว้าว พรเป็นจริง ฉันขอให้ได้โค้กใหญ่ๆ เป็นไปได้ยังไง ฉันนี่ทึ่งไปเลย แล้วเธอล่ะ ทีนี้ฉันก็สามารถลองมันฝรั่งทอดได้แล้ว และมีอะไรมาล้างความเผ็ดด้วย กลิ่นของมันยังเผ็ดเลย โอเค กินแค่อันเดียวก่อน อืม ต่อไปอันที่สอง แล้วก็อีกอัน ฉันต้องกินให้หมด เฮ้อ มันเผ็ดมาก ในตัวฉันกำลังลุกไหม้ ถึงเวลาที่ต้องล้างด้วยน้ำโค้กต้องดื่ม เฮ้อ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไอเดียดีมากเคท เธอทำได้สำเร็จ อะไร ถึง ถึงตาฉันแล้วเหรอ ไม่ ไม่นะ ฉันไม่อยากกิน เฮ้อ เอาล่ะ ทิฟฟานี่ ต้องตั้งสติ มันก็แค่มันฝรั่งทอดที่เผ็ด เป็นไงเป็นกัน ฮึม บางที ฉันว่าอาจจะทนได้นะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น โอ้ยแผ่นใหญ่จังเลยอะ เฮ้ย ทุกครั้งที่กัดรู้สึกถึงเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ เออทิฟฟานี่ตื่นสิ เธอเป็นลมแดด ตื่น อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ น้ำ ฉันต้องการน้ำ ขอบคุณนะ เออนั่นมาอะไรเนี่ย ทิฟฟานี่ฉันมาเพื่อช่วยเธอ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นปะ เธอหายร้อนแล้วนี่ แซค นายทำอะไรของนายเนี่ย เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ